สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันพระนะครับ วันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะครับ เมื่อช่วงเช้าที่วัดนาสีนวล ตำบลนาสีนวล อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับหลวงตาบุญชื่น ก็ได้ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยม บ้านใกล้เรือนเคียง มารอใส่บาตรกันเยอะเลยครับ วัน นี้เป็นวันพระครับ ซึ่งปกติทุกๆวันทุกที่ที่หลวงตาบุญชื่น ไปจำวัดนะครับช่วงเช้าก็จะมีประชาชนเยอะๆแบบนี้ หลวงตาบิณฑบาตเสร็จก็ได้ประกอบกิจนสงฆ์กับ ญาติโยม ให้ศีลให้พรประชาชน ที่มารอกราบไหว้ก็รับศีลรับพรกันไปครับ หลังจากนั้นหลวงตาบุญชื่นก็ได้จาริกธุดงค์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมุ่งหน้าไป อันดับแรกก็เข้าไปในอำเภอเมืองก่อนนะครับอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ หลังจากนั้นก็จะต่อไปที่ เข้าเขต ธาตุพนมนะครับ ไม่ทราบว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับ ระยะทางไกลนะครับหรือว่าจะเข้าเขตไปได้ถึงไหนหรือว่าจะอยู่ในเขต ของมุกดาหารเย็นๆเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงเช้ามาก็มีประชาชนเฝ้ารอเลยครับทราบข่าวจากสื่อต่างๆก็มาเฝ้ารอกันเยอะเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ ที่สื่อต่างๆหลายๆ สำนักก็ นำเสนอข่าว กัน ประชาชนเลื่อมใสในพุทธศาสนาเลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่น เป็นเรื่องที่ดีมากครับ ซึ่งจากจุดนี้ไปอีก5 กิโลก็จะเข้าไปใน ตัวอำเภอมุกดาหารนะครับ ไปธาตุพนมก็อีก59 กิโล ก็เราก็มาดูกันว่าวันนี้หลวงตาจะเดินไปได้ถึงไหนครับ ดูลักษณะการเดินของหลวงตาครับ อายุ72นะครับ ผู้เฝ้า เดินติดตามเนี่ย หลายๆพื้นที่ เลิกตามกันไปมั่งสลับไปพักผ่อนกันมั่งแต่หลวงตานี้เดินทุกวันนะครับ ตื่นมาช่วงเช้าก็น่าจะตี 3 ฝ่าก็ต้องตื่นแล้วก็ ทำกิจส่วนตัวเสร็จหลังจากนั้นก็ตี 5 ตี 5:30ก็จะออกบิณฑบาตกับญาติโยม หลังจากเสร็จฉันเช้าแล้วก็ ประมาณ7 โมงหรือก่อน7 โมงเนี่ยออกเดินแล้วครับเดินยันเย็นนะดูลักษณะการเดินของหลวงตานะครับ เดินเหมือนเหินเลยครับ ผู้ที่เฝ้าติดตามเดินด้วยเนี่ย ต้อง เดินด้วยความเร็วแล้วก็บางครั้งต้องวิ่งเลยครับวิ่งตามครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เดินขึ้นเนินนะครับ ดูนะครับดูลักษณะการเดินของหลวงตา อย่าลืมว่าหลวงตาเดินเท้าเปล่านะครับ แต่ด้วยหลวงตาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ ก็มีเท้าก็ชำรุดมั่ง เจ็บมั่ง หลวงตาก็ใช้พลาสเตอร์แปะท่านอายุมากแล้ว เนี่ยวิ่งตามเลยครับผู้ติดตาม ส่วนพระที่เดินตามนี้ หลวงพี่กบนะครับ เมื่อวานนี้โดนเศษแก้วตำเท้าช่วงนี้ก็รับการปฐมพยาบาลก็มาเดินต่อได้แล้วครับ เดินเท้าเปล่าก็จะมี คนคอย สำรวจเส้นทางไปก่อนเนี่ยคอยดูมีเศษแก้วมีอะไรก็จะคอยเก็บให้ ผู้ติดตามหลวงตาเนี่ยทีมงานเนี่ยตามที่เดินตามวันนี้ก็จะเป็น หน่วยอาสามั่งแล้วก็เดินตามกันมาหลายๆพื้นที่ตามมาเรื่อยๆเนี่ยพวกนี้ คนเหล่านี้ดีมากเลยนะครับช่วยดูแลหลวงตา ช่วยจัดระเบียบการจราจรแล้วก็มีอาสาเจ้าหน้าที่ จาก ที่ต่างๆจะ ส่งกำลังมาช่วย ด้านการจราจรดูแลความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนที่มารอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่น ถ้ามีประชาชน หมู่บ้านห่างๆก็หลวงตาก็จะเดินได้เร็วแต่ถ้าเข้าไปในเขตชุมชนเนี่ย หลวงตาจะเมตตานะครับประชาชนมารอกราบไหว้ให้หลวงตาใช้ผ้าเคาะ ศีรษะให้หลวงตาก็เมตตาทุกคนนะครับเคาะให้ทุกคน ช่วงนี้มันเดินขึ้นเนินนั่น หลวงตามองป้าย ตอนนี้เข้าเขต โรงเรียนบ้านบุงไทย ก็จะมีประชาชน พร้อมกับครู ชาวบ้านมารอรับเยอะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบอย่างนี้ก็จะช้านิดหนึ่งหลวงตาก็จะ เมตตาเคาะศีรษะให้ทุกคน เพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับหลวงตานี่ไม่มีวัตถุมงคลใดๆเลยนะครับหลวงตาไม่มีวัตถุมงคลออกนะครับ ท่านไม่ยึดติดครับ เงินทองปัจจัยท่านไม่รับนะครับรับเพียงน้ำน้ำนี่ก็บริจาคไปตามรายทางเลยครับ ตามวัดตามโรงเรียนตามศูนย์ เด็ก ที่ต้องการ ท่านจะ เมตตาบริจาคไปเลยครับ แล้วก็ทีมงานอาสาที่มาคอยเฝ้าติดตามเนี่ยบรรทุกน้ำกันวันหนึ่งเยอะเลยครับ ได้จากทีมงานแบบนี้ช่วยครับ ส่วนมากเป็นน้ำที่มาถวาย ก็ติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวเย็นๆเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลวงตาบุญชื่นจะเข้าพักจำวัดที่ไหนถึงไหน แล้วก็ตอนเช้าจะได้ไปใส่บาตรกันเช่นเดิมนะครับ ช่องสม A to M นะครับกดติดตามกันไว้ ซึ่งหลังจากนี้ก็หลวงตาก็จะเข้าไปที่ตลาดอินโดจีนนะครับ ชายฝั่งริมแม่น้ำโขงนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณครับ